นี่เสียงโอเมนเหรอ ได้เล่นตัวนี้นานเลยล่ะ ไหนวะหน้า ทำไมเพจล่วง ทำไมกูกดไม่ติด เกม นี่ขี้อะไรวะเนี่ย ทำไมพวกเธอชอบแย่งเรานี่ไงเป็นไง ไม่รู้ไม่กูเล่นแล้วล่ะไม่รู้ไม่ช่วยด้วย เดี๋ยวตีรอซินเนตเตรียก่อนนะ เฮ้ย เอาป้อมเลยเหรอ ซินเนต ไปไหนเราวัยรุ่น นี่ไง ไปไหน <laughs> ซินเนตกูล่วงแน่ซินเนตกูล่วงแน่ ไอ้เชี่ยดิ จะหายตัวก็ไม่บอก โอ้โหนี่จะเก็บพิษว่ะ <laughs> มันเป็นแบบฮีโร่ที่แบบอยู่ฝั่งกูแล้วอย่างงอนเลยอ่ะ พออยู่ฝั่งเขาแล้วแม่ง ทำไมมันเดินได้วะ อุ้ยมาแล้วล่ะมันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> แตกไปเลย โอ้ย ตายคู่ไปเลยนั่นแหละ แจ๋ว แจ๋วดิ <laughs> กำลังเพลินเลย หยอกหยอกแม่นี่กูเปิดโล่ทันนะแล้ว เฮ้ยข้างหลังทำอะไรวะ ลาวิว เส้นเนตเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เจ็บ เชียนี่แม่งเจ็บเจ็บนะ เจ็บนะ ไอเพจกูล่วงแบบล่วงยับยับแล้วตอนเนี้ย เว้ยเลนตัวเองก็ไม่ยืนไอ้เหี้ยพวกนี้ ไอ้เชี่ยพวกนี้เฮ้ย เราไม่จัดการมัน อุ้ยเจ็บอีกเจ็บได้อีก ไม่ใช่ปากกูแตกอีกแล้ว มันจะเกิดให้กูไหมเนี่ย โอ้โห Invincible ไง โอ้ยล่างสามฮัลโหลไม่ต้องมากันก็ได้ กูอ้อมมาอ่ะกูบอกเลยกูไม่ไหวแล้วโอ้โห <laughs>
Your tower has been destroyed.
พันช์แลม
Nope.
เฮ้ยดึงไม่โดน นึกว่ากูช่ำโมเมนต์ขนาดนั้นเลยฮะอู้หูแตกไอสัตว์แบบนี้ก็แตกมอทอส มอทอสมีอะไรในใจกับกูปะเนี่ย อันตีโดนกูทุกรอบเลย
Enemy has been defeated. Double kill.
เซนเนสเรียอุ้ยนิดเดียวไอ้ห่า
Nope.
อุตส่าห์เลดี้เตรียมพร้อม <laughs> แก๊กถูกชี้ไป ฆ่ามัน เอาไม่เห็นเหรอ <laughs> นั่นทำอะไรอ่ะ เอา <laughs> ยืนงงในดงตีนมา เสียงอีนี่ก็กระเสาจังเลยฮะ <laughs> ดาวอ่ะ <laughs> เยี่ยพากันไปตายกูยังชอบเลยว่ะ
Nope.
เฮ้ยไม่อยู่เหรอ ไปได้ไง พุ่มไม้ พุ่มไม้กูเชื่อว่าในพุ่มไม้มี
Nope.
เหรอ <laughs> นี่รู้อยู่ในพุ่มไม้ นี่เป็นไงเปิดมาให้เพื่อนเหรอ อุ้ยโถมขนาดนี้ก็ไม่เอานะ ดึงก็ไม่โดน
Your tower has been destroyed.
อะไรวะ
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
สักตัวเหอะสักตัวเหอะอยู่ในป้อมอยู่ในป้อมกูเฮ้อ
Have been defeated.
<laughs>
Enemy has been defeated.
เล่นมาตั้งนานได้ป้อมเขาป้อมเดียว ไม่คิดจะดันเลยคีบอะ ได้เดี๋ยวฉันดันคีบเอง บีดาร์กเน็ตอะไรวะ แรกเหรอ คุ้มป่ะน่ะ เฮ้ยอย่ากระตุก ใจคอแล้วไม่ค่อยจะดีสปินพุทไป ไม่ดันแล้ว มอง มอง <laughs> จ้าเอ๋ เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ นี่ทำไมขี้อ่ะ โอเมนขี้ว่ะ จะเอาเหรอถามจริง นี่แน่นี่แน่นี่แน่เคียนเคียนเคียน แล้วก็มาเคียนคลิปบน อย่ามันปิดเลน เซนเนสเหรอเซนเนสเหรอจ้าเซนเนสใช่เปล่า อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย อย่า วิ่งแบบหน้าด้านๆกูบอกเลยไม่ยุ่ง ไอ้ห่าอย่านะ <laughs> นี่ไม่ต้องไปไหนมึงอ่ะ แอสซิดล้วนๆกูอ่ะบอกเลย บอกเลยเอานั่นแหละนั่นแหละได้ได้ได้เคียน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 
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เคียนกูตามนะ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนตัวเธอจะไปไหนอีกนิดเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นเอาไปไหนตัวเธอจะไปไหนจ๊ะไปไหนอ่ะ มันยังไง อย่าชักหน้าชักหน้าจะไปไหนชักหน้ายัดบ่อยัดป้อม ชักหน้าชักหน้าชักหน้าไม่มีเพื่อนมาใช่ไหมตีป้อมบอกเลยว่าตีป้อม กูตีป้อม อย่ามายุ่งกับกู ดันคีปต่อ ไอ้เฮียนี่แม่งเข้า
An ally has been defeated. You have been defeated.
ฉันเมื่อกี้ซินเนตไม่น่าเข้าอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้อยู่แล้วป่ะเพราะว่าเรามันตามอ่ะเกมเราฝั่งเราแม่งตาม มึงไม่น่าเข้าอ่ะเออ แล้วกูก็ไม่ <laughs> กูไม่น่าตามแม่งด้วยอ่ะ <laughs> ตามแล้วเป็นแบบเมื่อกี้อ่ะเพราะว่าไม่ไหวไง ต้องใช้จำนวนที่มากกว่า มากกว่า มากกว่า
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
มากกว่ามากกว่า มากกว่าไปไหนซินเนตเทียไอ้ซินเนต ซินเนต เชียนี่ <laughs> ซินเนต <laughs> ทำไมกูเลือดเต็มอยู่คนเดียววะ เอาเชียนี่เชียนี่ <laughs> นี่สวมเกาะเอาปะล่ะ หยอกหยอก แม่ อยากเล่นนิดหน่อยไม่ได้เลยปะโถ
Your team has destroyed a
เจ้าปะล่ะถามจริงเจ้าเปล่า <laughs> มึงนี่ก็ แน่นั่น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  สักตัวสักตัวกูบอกแค่นี้แหละสักตัว ไม่หิวอ่ะทำไมอ่ะ <laughs> ไอ้ห่าป้อมแตกหมดแล้วหิวคิวอ่ะ ไม่ช่วยด้วย แล้วก็ลากมา <laughs> นี่งานอะไรผัดดาร์กกับ เคด้าเหรอ <laughs> ว้าว ว้าว ไอ้เหี้ยกดผิด เช็ดจมูกเมื่อกี้ โอ้ กูวิ่งไปด้วยเลยละกันนะ ดูสิเนฟดูเนสฝั่งกูไปนู่นแล้วอ่ะ ขึ้นบ้านเขาไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร กูยื้อไว้ได้สักตัวก็ยังดีอ่ะ เพื่อนเพื่อน help help เอาซินเนฟฝั่งเราไม่ได้ดันต่อวะ
Nope.
เอา นี่แน่เก็บมันตีมันเก็บมันตีไว้ นี่ไง อู้ มันไม่ตายด้วย <laughs> เหมือนกูมาป่วนทีมตัวเองอะไม่ชนะเลือดตัวเองเต็มก็ไปให้เขาดูด <laughs> แตกปะ ชัดดาวได้อยู่ว่ะ นี่ไงเป็นไงดูดเลือดกูเหรอ ฮะ พี่เด๋อไอ้เฮียนี่พี่เด๋อฮะพี่เด๋อให้มึงอ่ะ พี่โหดแค่ไหนกันเชียววะฮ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 ะ เข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงไอ้เหี้ย มานี่ไอ้สัตว์ตายได้แล้วมึงอ่ะกลับมาแล้ว ไม่ต้องหัวเราะโอเมนตุตะตุตะมานี่ อุ้ย เอื้อ เอื้อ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 
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
เอื้อกูแตก